สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับอาร์ตข้าวใหม่ปลามันAmphawaนะครับ วันนี้เราพามาบุกถึงถิ่นแพรกหนำแดงของเรานะครับ พาไปดูวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ ต่างจากครั้งที่แล้วเนาะคราวที่แล้วเป็น อี พี เรื่องของปูม้านะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะพามาดูครับว่าปูทะเล ปูทะเลไข่ที่เขารู้เลี้ยงกันอยู่เนี่ยเลี้ยงกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิถีชีวิตของคนในชุมชนแพรกหนำแดงที่เลี้ยงปูทะเลนะครับ ว่าเลี้ยงกันแบบไหนนะครับ แล้วก็มีการ ดูแลรักษาปูยังไง แล้วก็ระบบนิเวศยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่หลังนี้เลยครับ บ้าน ตามมาครับ อ้าวน้ำหมักสวัสดีครับสวัสดีครับอ่านี่น้ำหมักครับนั่งรอนะโอ้
นั่งรอนานแล้ว
น้ำหมักนะครับ นี่เราเดี๋ยวจะให้ช่วยพาไปดูหน่อยครับว่า
ได้เลย
น้ำหมักทำอาชีพอะไรเนาะเลี้ยงมีเลี้ยงอะไรบ้างมี
อาชีพนะ อาชีพตัวนี้ทั้งโซนอะเลี้ยงกุ้ง แล้วก็ปูทะเล
กุ้งอะไรบ้างครับ
กุ้งธรรมชาติไงกุ้งแชบ๊วย กุ้งกุลาดำธรรมชาติก็คือเราเราปล่อยเอาเชื้อธรรมชาติในเข้าบ่อ
เชื้อธรรมชาติหมายถึงเชื้อมาจากไหนมาจากใน
เชื้อเชื้อ เชื้อมาจากทะเล
โอ้
ถ้าว่า ตอนโซนนี้ทั้งโซนน่ะตอนนี้เชื้อเนี่ยกำลังดีมากเชื้อกุ้งขาวมั่งเชื้อกุ้งตะกาดมั่ง
อ่า
มากมาย ปูม้ายังเข้ามาเลย
อ่าอ่าหมายถึงว่าน้ำน้ำที่เราเอาเข้าในบ่อเนี่ยมันก็มาจากทะเลถูกปะ
ตัวเล็กเข้ามา ใช่ ถูกต้อง มาจากทะเลหมดเลย
อ๋อก็จะมีเชื้อ
มีเชื้อกุ้งเชื้อปูเข้ามา
เล็กๆอืม
ปูม้ามั่งปูทะเลมั่งปูขาวมั่งตอนนี้เชื้อดี
อ่าแล้วเราก็เอาน้ำเข้ามาในบ่อ
ใช่
ใช่ไหม
เอาน้ำเข้าบ่อ
พอเอาน้ำเข้าไปในบ่อปุ๊บมันก็จะมีเชื้อพวกนี้เข้าไปด้วยถูกไหม
ใช่เข้าไปเจริญเติบโตอยู่ในบ่อนี่แหละ
อ่าแล้วแล้วเลี้ยงกันยังไงอ่ะพอมันเข้าไปแล้วมันอยู่ยังไงอ่ะ
มันก็หาแหล่งของมันคือคือหน้าดินมันจะอยู่หน้าดินพวกกุ้งเนี่ยมันจะฝังตัวอยู่มันจะกินพวกอะไรนะลายลายแดงตัวลายแดงเนี่ย
อืม และ ที่มันอยู่ในบ่อเนี่ยนะมีอะไรบ้างเนี่ยมีมีกุ้งตะกาด
ดินเนี่ย กุ้งตะกาดกุ้งแชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วย
แล้วก็กุ้งกุลาดำคือ
กุ้งกุลาดำใช่กุ้งลายเสือไหม
กุ้งลายเสือนั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวชื่อ
ที่เขาเรียกเรียกกันนะ
ตัวเดียวกัน
เรียกคนละแบบแต่เรียกสองแบบก็คือก็ไอแบบเดียวกัน
อืม อ่าแล้วก็มีปูทะเลด้วย
ปูทะเลด้วย
อ๋อปูทะเลนี่มันมาแบบเป็นตัวไหมหรือว่าเป็น
มันมามาเป็นตัวนี่แหละตัวเล็กๆก็เหมือนว่าเวลาปูเหมือนว่าไข่นกกระดองเนี่ยมันจะไปวางไข่ที่ทะเลอย่างเดียวเลยน้ำน้ำได้ความลึกได้มันถึงสลัดไข่ของมันออกได้
อ๋อหมายถึงว่าปูเวลามีไข่อะนะมันก็จะออกไปไปปล่อยทอดไข่ในทะเล
ใช่ใช่ ในทะเล
แล้วไข่พวกนี้มันก็ลอยกลับมาอยู่ในชายฝั่ง
ใช่ มันก็อยู่แถวชายฝั่งอนุบาลเล็กๆเหมือนเหมือนมันมันแข็งแรงดีแล้วมันก็ออกหากินตามแม่น้ำเวลาน้ำขึ้นน้ำลงมันก็ขึ้นมาตามน้ำเวลาน้ำลงก็ลงไปตามน้ำอยู่ประมาณประมาณนี้
อ่า อืม อืมแสดงว่าแถวนี้มันเยอะมาก
เยอะเยอะ
เพราะว่ามันมีป่าที่มันหลบภัยใช่ไหมที่มันคอยมามาอาศัยอยู่ในในช่วงนี้ช่วงชายป่าชายคลอง
ใช่ใช่ใช่ ต้องถูกต้องตอนนี้เชื้อดี ไม่ไม่เหมือนสองสามปีที่ผ่านมาสองสามปีที่ผ่านมาคือน้ำเรื่องน้ำอย่างเดียว
เป็นยังไงอะน้ำ
น้ำเนี่ยมันติดกับประตูน้ำจืดใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเวลาเขาเปิดประตูมาเนี่ยน้ำเนี่ยลงมาเนี่ยน้ำมันดีหรือเปล่ามันมีมันมีสารอะไรหรือเปล่าอ่า
เดี๋ยวต้องต้องนั่งคุยแล้ว ต้องนั่งคุย น้ำมันมาจากไหน
น้ำเนี่ยน้ำเสียเราไม่รู้ว่าคือประตูเนี่ยประตูมันจะกั้นฝั่งน้ำจืดกับน้ำเค็ม
อ่า
อ่า
กั้นกั้นไว้ไม่ให้น้ำเค็มเข้าไปหาน้ำจืด
ไม่ให้ไม่ให้น้ำเค็ม ลุกไปหาน้ำจืด
อ่า
แต่ว่าถึงหน้าน้ำเนี่ย
หน้าน้ำหมายถึงว่าน้ำจืดที่มันมีฝนตกไหลมา
ใช่หน้าน้ำเนี่ยคือมันถ้ามันตกหนักๆเนี่ยคือเขาก็จะเปิดประตูมาเพราะว่าประตูด้านบนเนี่ยจะมีอะไรนาข้าวบ่อปลา
อ่า อืม
สวนผักนี่คือหลักๆอ้าวถ้าไม่เปิดข้างบนน้ำท่วม
ที่ถ้าไม่เปิดอ่ะ อ๋อน้ำมันต้องมีที่ไป
อ่าต้องเปิดลงมาแต่ตอนเปิดลงมาเนี่ยคนมาเปิดเนี่ยจะรู้หรือเปล่าว่าเรารู้ว่าข้างข้างบนเนี่ยน้ำท่วม
ต้องระบายออกมา น้ำเยอะ
แต่ว่าไอ้น้ำเนี่ยของคุณที่จะเปิดออกมาเนี่ยมันมันดีหรือเปล่า
อ่า
สำหรับข้างล่างว่าตอนเนี้ยเชื้อกุ้งในในลำคลองเนี่ย
อ่า เชื้อกำลังดีเลย
เชื้อเยอะ
อ่า
กระทบน้ำจืดลงมาเนี่ยถ้าน้ำดีก็ยังยังไม่เสียหายเท่าไหร่แต่เกิดน้ำมีอะไรมีสารพวกอะไรข้างบนนะ
อ่า อืม
ใส่นาข้าวนาอะไรมาเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่ป่ะ แล้วมากระทบเชื้อกุ้งที่อยู่ธรรมชาติเนี่ยเชื้อกุ้งก็ต้องลงไปลงไปตามน้ำว่ามันอยู่ไม่ได้
ลงไปตามทะเล แล้วก็อยู่ไม่ได้ด้วย
อ่ามันก็ตายไป
อ๋อ อ่าแสดงว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการเลี้ยง
เนี่ย น้ำปัจจัยปัจจัยหนึ่งน้ำเลยเพราะว่ากุ้งเนี่ยกระทบอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเปราะบางมากเรื่องกุ้งเนี่ย
แล้วปูอยู่ได้ไหม
ปูมีส่วนที่อยู่ไม่ได้ด้วยถ้าเกิดว่าน้ำไม่ดีนี่จบเลยคือว่ารายได้เขาเขาก็ไม่มี
อืม
ก็จะไปหาอะไรมันไม่มีแล้วน้ำไล่ไปหมดแล้วน้ำเสีย
อ่าโอเค
นี่
นะเดี๋ยวพาไปดูปูหน่อยดิ
หลักๆโอเคเลย
เลี้ยงเป็นไงบ้างตอนนี้ปู
ก็ลองลองดักดูอะดักดูแล้วดูว่ามันมีมันไข่หรือยัง
อืม
แต่เมื่อเช้าปล่อยไปทั้งสองอ่าดูตรงนี้นี่ลูก นี่เชือก
ตรงไหน
นี่เชือก
ผมไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไง
นี่นี่นี่เชือกเชือก
อันนี้ใช่ไหมที่
นี่แหละนี่แหละ
อ่าก็
เราดักไว้มาเดี๋ยวไม่ให้มันลอย
ไม่ใช่ขยะนะ
ไม่ใช่ขยะนะ
<laughs> นะเป็นการใช้ประโยชน์จาก
จะขวด
ขยะเหลือใช้นะ
ดักทิ้งข้างคืนเลยนะเนี่ย
นี่ก็มาโยนโยนกรงอย่างนี้
อ้าวมีสองตัว
นี่
อ้าวนี่ปูไข่
อันนี้ใช้เหยื่อเหยื่อเป็นเป็นปลาสด
เป็น
เหรอ
พวกเนี้ยหัวปลาขี้ปลาหรือไส้ปลาได้หมด
เลย
อ่าอ่ะอาจจะมาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นปูไข่เนี่ยเขาจะเป็นปูกระเทยก่อนอ่านี่ปูกระเทยอ่าดูกระปิ้งไหมครับเนี่ยกระปิ้งกระปิ้งก็จะแหลมๆใช่อันนี้มันมันจะป้านๆขึ้นมาอย่างนี้ถ้าตัวผู้มันจะขึ้นตรงมาเลย
แต่ว่าตัวผู้คือแหลมกว่านี้ถูกไหมตัวผู้จะแหลมกว่านี้ อ๋อ
เนี่ยก่อนที่จะเป็นปูไข่ก็จะเป็นปูนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวพอมันอยู่ไปเรื่อยๆพอโตขึ้นมันจะขยายกระปิ้ง
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวต้องตัวผู้ประกบกอดก่อน
ไปกอดก่อนด้วย
ตัวผู้กอดกอดก่อนพอเขาลอกปุ๊บเนี่ยตัวผู้ก็ผสมเลยผสมพันธุ์เลยคือสัญชาตญาณธรรมชาติของเขาอะ
อ๋อ
ต้องก็ลอกก่อน
ไม่แล้วว่ามันมันเป็นเพศเพศหญิงตั้งแต่แรกเลยไหม
เป็นเป็นเป็นเพศหญิงแต่แรกนี่แหละ
เหรอแล้วพอมันอยู่ไปแล้วทำไมมันเป็นกลายเป็นไปเป็นกระเทยอ่ะ
ได้ กระเทยก็คือปูยังไม่มีไข่
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ่าอ่า
มันตัวเมียนี่แหละ
เออแต่ยังไม่ชัดเจน
มันลอกก่อนพอลอกก่อนปุ๊บก็จะเป็นปูไข่ทันทีลอกพอเขาลอกปุ๊บเนี่ยถ้าเขาไม่ลอกก็ผสมพันธุ์ไม่ได้
อืมแต่ว่าเปลือกก็จะแข็งเรื่อยๆเรื่อยๆเวลามันโตขึ้น
ใช่ พอมันลอกปุ๊บประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่นั้นแหละเราจะดูเวลาเช็คเช็คดูไข่นะทุกคนกระปิ้งนี่เราเราต้องงัดดูนะงัดดูปุ๊บอ่าเห็นไหมมีไข่ไหม เห็นยังครับเห็นไข่ยัง
มันจะแดงๆ
อ่าส้มๆเลยนี่เห็นไหม
ใช่ไหม อ่าส้มอืมส่วนส่วนใหญ่ตัวเมียคือกินไข่
ใช่กินไข่เวลาไปตลาดเนี่ย
ไม่ไม่ได้พกมีดไปอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้เอาอะไรไปแงะ
ใช่คือแม่ค้าเนี่ยเขาไม่ให้เอามีดมางัดอย่างนี้หรอก
อ่าอ่าอ่า
คือเราเราต้องดูหนึ่งกระปิ้งเนี่ยสำคัญ
ดู
เราบีบกระปิ้งนะ
ดู ต้องบีบ
บีบ
จับ
ถ้าเกิดว่ากระปิ้ง แฟบ
นิ่ม
บีบไปนิ่มนี่ตัวนั้นนะไม่ไข่นะ
อืม
ซื้อไปไม่ได้
เอาแต่ว่ามันก็เป็นตัวเมียที่มันเป็น
ใช่แต่ไข่มันยังยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือไข่ไข่เขานิ่ม
นิ่มก็คือไม่แน่นนะนะ
ไม่แน่น
อ่า
แล้วก็กระดอง
กระดองหมายถึง
อ่ากระดองสีกระดองมันจะเข้มเห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นแนว
ผิวมันจะแน่นมันจะสีมันเปลี่ยนนะมันเข้ม
อ่า ใช่ สีมันจะไม่ใสสีมันจะเข้มแนวกระดองเขาสองข้างเนี่ย
อืม
สีก็จะเข้มเห็นไหม
กดก็ไม่รู้ตรงกระดองเนี่ย
รู้ถ้าว่าถ้าว่ามันแน่นเนี่ยเราจะกดไม่ลงเนี่ยเราบีบเนี่ยเราบีบกระดองเนี่ย
ถ้ามันมัน อ่า อืม
ถ้าเกิดว่ามันมันยังนิ่มอยู่กระดองนี่กด ลงไม่ลงไม่เหมือนกับปิ้งนี่แหละ
อ่า
ก็คือไข่ไม่แน่นเรากดกระดอง เดี๋ยวดูวิธีมัดก่อนนะ เราจะกดกระดองให้ดูอีกรอบ
อันนี้เคล็ดลับเลยนะครับฝากไว้ทุกคนไปเดินดูตลาดเนี่ย
เคล็ดลับนะ ฝากไว้นะ วิธีมัดนะครับมัดวิธีมัดปูไข่มองเห็นหรือเปล่าเอ่ยนี่เชือก จับ อ่าขึ้นมาล็อกก่อน ล็อกก่อนหนามเตยก่อนแล้วก็ขาแรกเนี่ย ไขว้ลงมา แล้วก็ไขว้กลับไปเหมือนเดิมเหมือน
คนละข้างอ่า
ที่เราขึ้นใช่แล้วก็มาขึ้น แล้วก็สอดในสอดไว้ในก้ามเพื่อไม่ให้เขาหลุด
เข้ากล้าม
อ่าเข้าก้ามเลย
อืม
อ่าแล้วก็มาพันขา พันขาสองรอบแล้วก็ล็อกกับขาเขาอีกทีนะล็อกเชือกนี้ล็อกอ่าลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนคันชะเนาะ
อ่าแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนตรงนี้แหละ ข้ามฝั่งไป แล้วก็มาพันขาสองรอบนี่แล้วก็ล็อกกับขาเขาอีกคือนี่
โอ้
อ่าเรามาไขว้มาทางนี้ แล้วก็ตัดพอตัดปุ๊บแล้วไอ้เส้นเนี้ย
อืม
เส้นเนี้ยเราก็มาสอดเข้านี้อ่าสอดเข้าปุ๊บอ่าเราก็มามามาผูกปม อ่าเป็นอันว่าสำเร็จ
อ่าเนี่ยเหมือนที่ขายเลย
เนี่ย เหมือนที่ขายเลยดูสีกระดองครับเขาจะเข้มเขาจะไม่ใสก็คือว่าปูตัวเนี้ยคือไข่แล้วเราก็สามารถจัดเนี่ยกระดองเขาเนี่ยเราบีบเงี้ยถ้าว่าบีบลงแบบนิ่มสู้มือเนี่ยแสดงว่าไม่ไข่นี่นี่ไม่ไม่สู้มือเลยคือแน่นใช่กดไม่ลงเลยเนี่ยก็คือบริเวณเนี้ยจะมีไข่เขาเลยไข่สีส้มเนี่ย
กดไม่ลงกดไม่ลง อินไซต์นะครับเวลาลูกค้าไป
ไปไปเลือกซื้อ
ไปเลือกซื้อตามตลาดนะเนี่ยเช็คได้เลยเวลาได้อยากได้ปูแน่นๆปูไข่แน่นๆเนี่ยเช็คได้เลย
เนี่ยเช็คได้เลย สมมติว่าเขา แม่ค้าเขาก็วางเรียงเรียงเรียงแม่ค้าเนี่ยรู้ดีไข่ร้อยหรือไข่แปดสิบหรือไข่ห้าสิบถ้าไข่ร้อยเราไปถึงจับได้เลยจับดูน้ำหนักหนึ่งน้ำหนักได้สองสีดูสีสีเข้มอ่าดูสีเข้มแล้วปุ๊บเรามาบีบบีบกระปิ้งเขาดูโอ้ยตึงน้ำหนักใช้ได้สีใช้ได้ก็คือไข่
อืม มา
อ่ะอยากลองนะโอเคนะจำได้แล้ว
<laughs>
อ้าวเจ้าของร้านนิ้วกลางระวังนะ คือนิ้วกลางเนี่ยจะอย่าอย่าไปเวลาใช่ชอบแย่เข้าไปเนี่ยจะโดนหนีบจะ
ไม่ ชอบแย่เข้าไปไง
นิ้วกลางนี่แหละ
เข้าหนามเตยนี่อ่า
อ่า
เกี่ยวใช่ไหม
ทางนู้น
เข้าหนามเตย แล้วก็
เอาหนังเตยแล้วก็วนไปหน้า แล้ว
อ่ะ
ล็อกล็อกกล้ามปุ๊บ
จับระเบียงขาใช่ไหม
อ่าแล้วก็รวบรวบขาขึ้นตั้งขาขึ้นลุก กี่รอบสองรอบสามรอบ อ่าแล้ววนไปเหมือนเดิม ข้าม
แล้ว
รวบรวบ
นี่
เส้นแรก
เส้นแรกนี้สอด
สอด
โอเค
อ่า แล้วก็ผูกแล้วก็ผูกปมทีเดียว แต่ว่าสำเร็จได้ประมาณ
เรียบร้อยครับ เราพามาดูตัวอุปกรณ์ทำมาหากินหน่อยว่าไอ้
อุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์อุป
ปูมันเข้าไปอยู่ยังไง
อุปกรณ์เขาเรียกอะไร
นะ เรียกว่าอะไรอันนี้
เขาเรียก รอบดักปู หรือกรงดักปู
กรงดักปูรอบดักปูอ่า
อ่า ก็เรียกเรียกอีกอย่างก็หับเหย
ขับเผย
เวลาเราจะใส่ก็เราเอาปลาเนี่ยเสียบเข้าไปปลาอะไรก็ได้ปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มได้หมดไอ้เป็นปลาเสียบเข้าไปในนี้แล้วก็เราล็อก
อ่า
นี่มันจะเข้าทางนี้
นี่ไง
เนี่ยอ่ะ
มันก็ตายตายตายไป
เนี่ยมันตายตายนะมันตายตายขึ้นไปปุ๊บ
พอมันเข้าไปนะอ่าเข้าไปอยู่ข้างในปุ๊บ
อ่ะเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยงาตัวเนี้ยมันจะปิดลงไม่สามารถออกได้เลยทั้งสองฝั่ง
เคยได้กรงหนึ่งนี่เยอะสุดกี่ตัว
สิบห้าตัว
สิบห้าตัวโอ้โห แล้วมีเครื่องมือตัวอื่นไหม
จะมีเชือกในเกี่ยวกับปลา
เหมือนตกปลาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็จะมีลวดอ่ะลวดเกี่ยวปลาไว้แล้วก็ผูกเชือกไว้ก็เวลาสมัยก่อนก็เปิดน้ำเข้าหรือเขาก็โยนแต่มาเหมือนกับปักเบ็ดอ่ะ
อ่า
แต่ตัวไหนมากินเนี่ยปุ๊บเราดูเชือกมันน่วงแล้ว
มันกระตุกมันกระตุก
ใช่เราสามารถดึงขึ้นมาปุ๊บเราสวกซ้อนก่อนนี้ทำแบบนั้น
ว้า โอเคครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีในการหาปูเนาะรวมถึงว่ามันได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาแล้วก็เป็นวิธีที่แบบธรรมชาติเนาะต้องรอน้ำน้ำเกิดเพื่อให้
ใช่ครับ ใช่ ธรรมชาติ น้ำเกลืออย่างเดียวใช่
ให้ระบบนิเวศน้ำมันเดินเนาะแล้วก็มีความความหลากหลายที่จะออกมา
ใช่ครับ
สู่อวนแห่งนี้ซึ่งเป็นเป็นมูลค่าในการเป็นราคาเป็นอะไรเป็นมูลค่าที่มาเพิ่มรายได้ให้กับเรา
ใช่ มูลค่า ใช่ครับ
ในการประกอบอาชีพ
ในประกอบอาชีพ
ใช่ครับเราจะพาไปดูว่าว่าปูทะเลไข่มันสามารถไปทำเมนูอะไรได้บ้างเดี๋ยวตามไปที่ร้านได้เลยนะครับ
โอเค โอ้แมวจะได้ดีมันนะ ที่
โอเคครับเราก็กลับมาอยู่ที่ฐานทัพของเรานะร้านอาหารข้าวใหม่ปลามันAmphawaหลังจากที่ไปดูปูมาเมื่อเมื่อเช้านะครับเราก็มาได้ปูเราก็มาเก็บไว้ในในกรงนะครับเพื่อเอามา เก็บในพื้นที่ที่เขาควรอยู่นะครับอยู่ในน้ำแล้วก็แยกเป็นตัวตัวเพื่อที่ให้ปูไม่ไม่กัดกันนะครับแล้วเราก็จะมาเช็คได้ว่าปูตัวไหนที่ยังแข็งแรงอยู่นะเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมา เตรียมทำอาหารนะครับ อ่า โอเคครับหลักการเดิมก็คือว่าพอได้ปูมาเป็นๆเราก็มาแช่น็อกในน้ำแข็งนะครับเพื่อให้เขาได้อยู่ในที่เย็นๆนะครับแล้วก็ไม่สิ่งสำคัญคือมันจะไม่ปล่อยกล้ามนะครับเวลาเอาไปนึ่งหรือว่าเอามาทำนะครับ แล้วก็เอามาทำความสะอาดขัด ขัดผิวชวีวันให้สะอาดก่อนนะครับขัดขี้โคลนออกนะครับแล้วก็เอามาตัดแต่งนะครับก่อนที่จะเอาไปนึ่งนะครับ เลาะตัวกระดองออกนะครับเวลากินก็จะเห็นไข่เต็มๆ เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองนะครับก็เป็นน้ำแกงส้มก็จะเป็นสูตรของทางร้านนะครับที่ทางร้านปรุงนะครับจากมะขามเปียกพิเศษนะครับก็จะมีความหอมของกลิ่นหน่อไม้ดองนะครับแล้วก็ความสดของปูนะครับ เมนูต่อไปเป็นเมนู ปูไข่ดองน้ำปลาครับนี่เราดองกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นปูไข่นี่ไข่เยิ้มๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับปูไข่ดองน้ำปลา เมนูสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับอ่าก็จะเป็นปูทะเลไข่ผัดผงกะหรี่ครับก็จะมีเครื่องกะหรี่นะครับแล้วก็ปูทะเลไข่ที่เราได้มาวันนี้นะครับ โอเคและณตอนนี้นะครับ เมนูของเราทั้งสี่เมนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีทั้งปูทะเลไข่ผัดผงกะหรี่นะครับปูทะเลไข่นึ่งนะครับแล้วก็ปูทะเลไข่ดองรวมถึงแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองนะครับ เดี๋ยวเราไปลงที่โต๊ะกันเลยนะครับ และแล้วก็มาอยู่บนโต๊ะอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยโอ้โหมีแต่ปูทั้งนั้นเลยนะครับต้องบอกว่า ชุดนี้นี่แบบว่าเป็นพระเอกของเราทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าปูทะเลไข่ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ขายดีมากสำหรับร้านข้าวใหม่ปลามันAmphawaนะครับบอกว่าเป็นเมนูอันนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับที่ออกขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่สองนะครับต้องบอกว่ากลิ่นนี้เตะจมูกมากนะครับต้องต้องชิมและไม่ได้และต้องชิมนะครับ เดี๋ยวลองลองลองปูไข่ก่อนดีกว่าเพื่อความ สดสดร้อนๆนะครับ เวลากินนี่จริงๆใช้มือได้เลยนะเพราะว่า กินอาหารทะเลต้องกิน มือนะครับ แบบนี้ นี่ ดูไข่ดูไข่โอ้โหสี กลิ่นซีฟู้ดนี้เตะจมูกเลยครับ ไข่มันมาก สุดยอด ความพิเศษไม่ได้อยู่ที่ไข่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าปูทะเลไข่ก็มีเนื้อด้วยนะครับ แกะไม่ยากเลยนี่ ไม่ยากเลย จิ้มอย่างนี้เลยนะครับนี่ อย่างที่บอกสิ่งที่หายากที่สุดนี่ ตรงกรรเชียงนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับมากับพร้อมไข่ กินไม่เหลือ ครับ แซ่บมาก คือไข่ได้แบบได้ประมาณแบบเต็มๆอะครับเนี่ยเต็มๆนะทั้งกระดองแล้วก็ ทั้งกระดองและก็ทั้งเนื้อนะครับนี่ยังไม่รวมกล้ามนะแต่ว่ามีความหอม มีความหอมมากนะครับต้องยั่วหน่อยเพราะมันมันมันมากนะครับ The best นะครับ ลองตัวนี้มั่งนะครับกลิ่นหอมมาเลยนะครับกลิ่นหน่อไม้ดองนะครับเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ที่ขายดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนติดใจนะที่เคยมานะครับที่ได้สอบถาม กินง่ายๆก็กินกระดองนะครับไม่ต้องอะไรมากเลยนี่ ตักได้เลยนะกับเครื่องสมุนไพรของน้ำแกงส้มนะครับ ดูไข่เต็มเต็มจานนะครับ เต็มเต็ม นะเต็มเต็มจานดูสีสันน่าทานมากครับสีเยิ้มๆเลยนะครับดูสีนะ ขาดไม่ได้มันต้องมีหน่อไม้ด้วย นี่ กระดองเดียวนี้ คำเดียวไม่พอครับ อืม หน่อไม้นุ่มมากครับทุกคน น้ำแกงส้มก็อร่อยนะ ไม่จี๊ดจ๊าดมากครับกลมกล่อมมาก มาลองเมนูต่อไปนะครับจะกินง่ายๆก็กระดองก่อนเลยนี่ เป็นไงครับ ผัดผงกะหรี่นะครับ เครื่องกะหรี่เนี่ยเต็มกระดองเลยนะครับ แหม หา จกตรงไหนก็เจอไข่เนาะ เนี่ย ดู เต็มเต็มคำนะกระดองหนึ่งได้สองคำอะครับ อืม รสชาติกลมกล่อมมาก นะครับ เครื่องกะหรี่หอม จริงอยากให้ทุกคนมาลองนะครับ ข้าวใหม่ปลามันเปิดทุกวันนะครับ สิบโมงถึงสามทุ่มนะแล้วก็มาลองชิมกันได้ปูมีทุกวันครับปูเข้าทุกวันนะครับ สุดท้ายครับพลาดไม่ได้นี่ ปูไข่ดองนี่ปูไข่ดองน้ำปลานะครับ กินอย่างนี้เลยไม่ต้องอะไรเยอะนะครับเนี่ยจิ้มไปเลยนะแล้วก็เข้าปาก อืม อี พี นี้ผมมูมามากเลย <laughs> นะ คือแบบว่า ไข่ปูล้วนๆแบบว่า เป็นสวรรค์มากครับที่มันอยู่บนโต๊ะต้องบอกว่าอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาลองกันได้นะครับที่ร้านข้าวใหม่ปลามันAmphawaนะครับเมนูปูมีเยอะนะครับปูเข้าทุกวันนะครับ เราได้เห็นแล้วนะว่า วิถีชีวิตของปูทะเลเป็นแบบไหนนะฮะแล้วก็การดูแลนะครับการจับปูเป็นแบบไหนนะครับเราก็มา สัมผัสรสชาติความสดนะครับแล้วก็ความอร่อยของเมนูปูต่างๆได้ที่ร้านข้าวใหม่ปลามันAmphawaนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับอาหารแบบนี้นะครับเมนูสดๆแบบนี้นะครับก็ติดตามได้ที่ร้านข้าวใหม่ปลามันAmphawaนะครับแล้วก็มาลองชิมกันได้นะครับที่ร้านร้านเปิดทุกวัน สิบโมงถึงสามทุ่มนะครับ ขอบคุณครับ